แบงกอกโพสต์ข่าวหน้าหนึ่งครับไปเกาะติดในเรื่องที่ทางสปทนะครับสมาชิกสปทแล้วก็ท่านเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการด้าน กลไกปราบปรามการทุจริต คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เมื่อวานนี้ก็ ฟ้องนะครับ ผู้บริหารของการท่าแล้วก็ทาง King Power ที่ว่าร้านค้าปลอดภาษีนะครับ ทั้งหมด สิบแปด ท่าน ในฐานที่ว่าทำความเสียหายเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทโดย คุณชาญชัยก็เล่าว่าในในสัญญาระหว่างการท่าและ King Power เนี่ยมีการพูดถึงเงิน รายได้จากการค้าสินค้าหนีภาษีนะครับที่ ในสุวรรณภูมิเนี่ย จะต้องหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้ารัฐแต่ว่ามีการช่วยเหลือกัน เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ขาดรายได้ไปส่วนนี้ก็เป็นจุดประเด็นเป็นประเด็นที่คุณชาญชัยมองว่าต้องดำเนินการฟ้องร้องบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งท่านก็บอกว่านี่เป็นคดีแรกนะครับจะมีตามมาอีกสี่ สามสี่ คดีในเรื่องของ King King Power เหมือนกันซึ่งทางอนุกรรมาธิการด้านแรงด้านกลไกปราบปรามการทุจริตเนี่ยได้ก่อติดการทุจริตทุจริตในเรื่องของ King Power กับทางการท่าเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง